รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะได้เปิดอาคารปทุมบงกชโรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ 15 ค่ะ ที่โรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ 15 นายอำนวยพินสุวรรณค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้เป็นประธานในพิธีเปิดอาคารปทุมบงกชโรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพที่ 15 โดยมีนายเรวัตอารีรอบนายกอบจ.ภูเก็ตนางอัญชลีวานิชเทพบุตรผู้สนับสนุนเงินทุนในการปรับปรุงอาคารนางสมใจคงคุณากรค่ะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ 15 ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานค่ะคณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษานักเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ 15 และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้กล่าวว่าโรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ 15 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก่อตั้งโรงเรียนเมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2475 รวมระยะเวลา 91 ปี ในปีการศึกษา 2566 นี้ มีนักเรียนจำนวน 504 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 24 คน มีอาคารเรียนจำนวน 5 หลัง ส่วนประวัติอาคารปทุมบงกชครับ เป็นอาคารเรียนสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2513 ซึ่งก่อนการปรับปรุงซ่อมแซมมีสภาพชำรุดทรุดโทรมไม่สามารถใช้จัดการเรียนการสอนได้ จึงปิดการใช้งานอาคารเรียน ซึ่งหลังจากที่ได้มีการซ่อมแซมปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้นักเรียนสามารถเข้ามาเรียนและใช้ประโยชน์จากอาคารดังกล่าวได้เต็มที่ และทำให้การเรียนการสอนของนักเรียนมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นต่อไป